ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวส่งท้ายปี เปิด4คู่รักคนดัง ขอแต่งงานเดือนธันวาต้อนรับข่าวดีส่งท้ายปี กลายเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงคู่ต่อไป และจะมีคู่ไหนกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลย คู่ที่ 4 แกงส้มดาว กับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงคนล่าสุดสำหรับคู่รักที่หลายคนลุ้นกันมานานว่าอยากจะเห็นงานวิวาห์และแล้ววันนั้นก็มาถึงดีเจดาวมีการลงคลิปที่ชวนยินดี พร้อมกับติดแคปชั่นจะมีสามีแล้วค่ะท่ามกลางวิวสวยๆสุดโรแมนติก แต่ที่แย่งซีนสุดๆต้องยกให้ reaction ของสาวดาวนี่แหละ พอดูจากรูปแล้วก็คือเซอร์ไพรส์ของจริงหน้าเหวอแบบตะลึงขั้นสุดจนหลายคนนั้นอดเอ็นดูไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวก็จบลงแบบ happy ว่าที่เจ้าสาวตอบตกลงสวมแหวนโชว์ความหวาน นอกจากนี้ทางด้านว่าที่เจ้าบ่าวเองก็ได้เล่าถึงโมเมนต์วันที่เขาได้ขอแฟนสาวแต่งงานแถมเพิ่งรู้ว่าอาการหัวใจเต้นแรง panic มันเป็นยังไง 8 ปีที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยเบื่อเลย จนในที่สุดความรักของทั้งคู่ก็สุกงอม กลายเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงของวงการบันเทิงคนต่อไป คู่ที่ 3 อาร์ตปุ้ย เป็นอีกคู่ที่หวานกันมากๆ และก็กลายเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคนต่อไป โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันจะเข้าปีที่ 8 แล้ว จนในที่สุดก็เดินทางไปถึงอีกขั้นของชีวิตคู่ อาร์ตพศุตม์ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวนอกวงการปุ้ยพัชรินแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกันท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ นอกจากนี้ก็ยังมีโมเมนต์หวานเจี๊ยบจุ๊บกันไม่หยุดเลย ซึ่งถ้าใครเป็นลูกค้าคุณชายหมูกรอบก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะว่าสาวสวยหวานใจของหนุ่มอาร์ตมักจะยืนสับหมูกรอบให้ลูกค้าอยู่เป็นประจำ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ช่วยกันทำมาหากินแบบสุดๆ แถมแฟนสาวก็สวยกินขาดมาก ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคนต่อไปด้วยนะคะ คู่ที่ 2 ชาวนิ้ง มีข่าวดีส่งท้ายปีกันอีกคู่สำหรับหนุ่มชาวชวลิตกับแฟนสาวนิ้งชัญญานุชโดยเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ฝ่ายหญิงก็ได้เผยโมเมนต์หวานๆจากทริปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน โชว์แหวนเพชรเม็ดงามที่นิ้วนางข้างซ้าย ขณะที่บรรยากาศในทริปก็เป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีที่เกียวโตพอดีทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง คู่ที่ 1 บัววิน ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้ว เพิ่งถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานในบรรยากาศที่เรียบง่ายแต่ดูอบอุ่นสุดๆ ระหว่างที่ทั้งคู่นั้นไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น และในที่สุดก็ได้เปิดตัวสักทีด้วยความที่ก่อนหน้านี้บัวนลินทิพย์ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกสื่อกับแฟนหนุ่มสักเท่าไหร่ และเธอก็ยังบอกว่าจะยังไม่เปิดตัวจนกว่าจะแต่งงาน แต่ก็มีภาพโผล่ร่วมเฟรมกันอยู่บ่อยๆ จนความรักของทั้งคู่นั้นเดินทางมาถึงอีกขั้น เป็นข่าวดีส่งท้ายปีที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกับความรักของบัวนลินทิพย์และแฟนหนุ่มที่สุกงอมเต็มที่ทำเอาทุกคนเข้ามาแสดงความยินดี และพร้อมที่จะตั้งหน้าตั้งตารอชมงานวิวาห์สุดโรแมนติกของทั้งคู่